อีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าสะเอือไข่ใส่ปลาแดกนะคะ เพลงในดวงใจในหัวใจของเรา ชีวิตก็จะมีความสุขเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆนี่บุญเพียรก็พาฟังเพลงนะคะค่ะเบิ่งว่าบุญเพียรทำอะไรเอ่ย
ใจอายทุกเวลา ได้โอกาสเรียน ได้รักจากอาย
แทนค่ะ เจอกันใหม่ค่ะขอบพระคุณค่ะทำไปเถอะค่ะคลิปไหนก็ลงไปเลยค่ะอันไหนใกล้ตัว คลิปใกล้ตัวคอนเทนต์ใกล้ตัวทำได้ทำเลยค่ะเจอกันใหม่ค่ะขอบพระคุณค่ะทำไปเถอะค่ะคลิปไหนก็ลงไปเลยค่ะอันไหนใกล้ตัว คลิปใกล้ตัวคอนเทนต์ใกล้ตัวทำได้ทำเลยค่ะค่ะเบิ่งว่าบุญเพียรทำอะไรเอ่ย เพลงไปด้วยเนาะค่ะเพลงสมัยเก่า เขาอย่างไรเล่าใครอยากกลับมาเด้อค่ะเด้อเช้านี้เด้อค่ะ นี่แหละค่ะเมนูบุญเพียรวันนี้ อยู่คนเดียวฟังเพลงแล้วก็ทำกับข้าวไปด้วยเนาะค่ะ เราจะให้ดูว่าบุญเพียรทำอะไรเนาะค่ะเนาะ เช้านี้บุญเพียรทำกับข้าวเด้อค่ะเด้อทำ เหมือนใจได้ปริญญา
น้องอยู่
ทำจิตใจให้ร่าเริงสดชื่นเบิกบานนะคะตื่นเช้าขึ้นมามีเสียงค่ะเบิ่งว่าบุญเพียรทำอะไรเอ่ย ฟังเพลงไปด้วยเนาะค่ะ วันนี้ก็ทำสะเออ อีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าสะเออไข่ใส่ปลาแดกนะคะ ค่ะเบิ่งว่าบุญเพียรทำอะไรเอ่ย แค่นี้ละค่ะคลิปนี้บุญเพียรกะสดชื่นแจ่มใสนะคะตื่นเช้ามา ทำจิตใจให้เบิกบานด้วยค่ะขอให้จิตใจเราสดชื่นเบิกบานด้วยค่ะฟังข่าวฟังเพลงไปล่ะค่ะพี่น้อง ขอให้จิตใจเราสดชื่นเบิกบานด้วยค่ะฟังข่าวฟังเพลงไปล่ะค่ะพี่น้อง ขอให้จิตใจเราสดชื่นเบิกบานด้วยค่ะฟังข่าวฟังเพลงไปล่ะค่ะพี่น้อง ปังกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สู้ชีวา เป็น ทางไว้ มือประคองขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป ให้คือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้ วันนี้ แค่นี้ละค่ะคลิปนี้บุญเพียรกะสดชื่นแจ่มใสนะคะตื่นเช้ามา ทำจิตใจให้เบิกบานด้วยค่ะปังกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะ มีคนดูไม่มีคนดูนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ขอให้พี่มาร์คแกเป็นคนดูตัดสินส่งเรา ขึ้นไปปังข้าวกินคนเดียวทำง่ายๆสบายๆจ้า ฟังเพลงขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานอ้ายมายาใจ ได้หากับอายฟังเพลงแต่เศร้าๆทำคลิปยาวส่งพี่มาร์คสักคลิปก่อนค่ะคลิปกับข้าวไปด้วยฟังข่าวฟังเพลงไปด้วยจ้า จะให้ดูว่า บุญเพียรทำอะไรกินวันนี้นะคะอยู่คนเดียวทำเพลงในดวงใจในหัวใจของเรา ชีวิตก็จะมีความสุขเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆนี่บุญเพียรก็พาฟังเพลงนะคะแบบจิตใจเปื่อยกระวนกระวายแสนจะเศร้า สะเอือไข่ใส่ปลาร้าเด้อค่ะ เพื่อนๆวันนี้ บุญเพียรนะคะ ทำกับข้าวไปด้วย
ใจอายทุกเวลา ได้โอกาสเรียนได้รักจากอาย
แทนค่า
ใจอายทุกเวลา ได้โอกาสเรียนได้รักจากอาย
แทนค่า น้องอย่าได้เปลี่ยนไปให้คือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้ วันนี้เหมือนใจได้ปริญญา
น้องอยู่
กับข้าวไปด้วยฟังข่าวฟังเพลงไปด้วยจ้า จะให้ดูว่า บุญเพียรทำอะไรกินวันนี้นะคะอยู่คนเดียวทำเพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ คลิปไหนอยากก็มาเด้อค่ะเด้อเช้านี้เด้อค่ะ นี่แหละค่ะเมนูบุญเพียรวันนี้ อยู่คนเดียว เหมือนใจได้ปริญญา
น้องอยู่
แต่คนไทยเพิ่นบ่รู้ดอกรู้แต่คนลาวเฮาก็เอาล่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้กับเมนูนะคะสะเออไข่ใส่ปลาแดกเนาะค่ะเนาะ ทำจิตใจให้ร่าเริงสดชื่นเบิกบานนะคะตื่นเช้าขึ้นมามีเสียงง่ายๆกินง่ายๆเนาะค่ะเฮ็ดง่ายกินง่ายค่ะ ดูค่ะว่าบุญเพียรทำอะไร ขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานอ้ายมายาใจ ได้หากับอายจิตใจเปื่อยกระวนกระวายแสนจะเศร้า เพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ คลิปนะคะเบิ้งว่าบุญเพียรทำอะไรเอ่ย ฟังเพลงแล้วก็ทำกับข้าวไปด้วยเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าบุญเพียรทำอะไรเนาะค่ะเนาะ เช้านี้บุญเพียรทำกับข้าวเด้อค่ะเด้อทำ สะเอือไข่ใส่ปลาร้าเด้อค่ะ เพื่อนๆวันนี้ บุญเพียรนะคะ ทำกับข้าวไปด้วยปังกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
ใจอายทุกเวลา ได้โอกาสเรียนได้รักจากอายแทน
ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เคยมีไหมคะเคยทำทานกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย แซ่บนะคะเนี่ยนี่เบิ่ง ใจเปื่อยกระวนกระวายแสนจะเศร้า ทำจิตใจให้ร่าเริงสดชื่นเบิกบานนะคะตื่นเช้าขึ้นมามีเสียงอย่าได้เปลี่ยนไป ให้คือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้ วันนี้กับข้าวไปด้วยฟังข่าวฟังเพลงไปด้วยจ้า จะให้ดูว่า บุญเพียรทำอะไรกินวันนี้นะคะอยู่คนเดียวทำ ใจเปื่อยกระวนกระวายแสนจะเศร้า ฟังเพลงแล้วก็ทำกับข้าวไปด้วยเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าบุญเพียรทำอะไรเนาะค่ะเนาะ เช้านี้บุญเพียรทำกับข้าวเด้อค่ะเด้อทำหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบพระคุณค่ะทำไปเถอะค่ะคลิปไหนก็ลงไปเลยค่ะอันไหนใกล้ตัว คลิปใกล้ตัวคอนเทนต์ใกล้ตัวทำได้ทำเลยค่ะกินคนเดียวทำง่ายๆสบายสบายจ้า ฟังเพลงอย่าได้เปลี่ยนไปให้คือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้ วันนี้น้องอย่าได้เปลี่ยนไปให้คือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้ วันนี้ สะเอือไข่ใส่ปลาร้าเด้อค่ะ เพื่อนๆวันนี้ บุญเพียรนะคะ ทำกับข้าวไปด้วยแต่คนไทยเพิ่นบ่รู้ดอกรู้แต่คนลาวเฮาก็เอาละเนาะ ค่ะมื้อนี้กับเมนูนะคะสะเอือไข่ใส่ปลาแดกเนาะค่ะเนาะ ขอให้จิตใจเราสดชื่นเบิกบานด้วยค่ะ ฟังข่าวฟังเพลงไปล่ะค่ะพี่น้อง
เชื่อไหม เชื่อ
สู้ชีวา เป็น ทางไว้
จับมือ
ประคองพอค่ะเบิ้งว่าบุญเพียรทำอะไรเอ่ย
ยืนสู้
ชีวา
ก็ว่า
เป็น ทางไว้
จับมือ
ประคองพอ
ใจอายทุกเวลา ได้โอกาสเรียนได้รักจากอายแทน
ค่ะค่ะเบิ้งว่าบุญเพียรทำอะไรเอ่ย ง่ายๆกินง่ายๆเนาะค่ะเฮ็ดง่ายกินง่ายค่ะ ดูค่ะว่าบุญเพียรทำอะไร นี่ค่ะพี่น้อง